ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพแย่แล้วเมื่อผู้เย่จะเข้าองค์ชายหยีหยีทหารก่อกบฏแล้ว
ฮะ
พังประตู
พังประตู เอากระทุ้งเข้าไปกระทุ้ง
เฮ้ย เอาอีก
กระทุ้
มาเปิดประตู
ง ถอยถอยถอยหลีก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 
เปิดเองเลยฮะเอายังไงดี
ผู้ใดบุกเข้าจวน ฆ่าได้ทันที
โอ้ย กระทุ้งดีไหม โอ้ย
ขุนศึกทุกคนบุกเข้าไปลุย
ลุย
ใครกล้าเข้ามา
อุ้ย
หยุดนะ ทุกคนหยุด
อ้าวดีเลย
หยุดท่านแม่ทัพซื้อไม้มาแล้ว
คารวะท่านแม่ทัพ
อูฝู ไปขอขมา องค์ชายแทนข้าด้วยเถอะ
ท่านแม่ทัพไม่ได้นะ
หุบปาก ฝู เห็นกับโม่ปูเย่ซื่อสัตย์ต่อข้า ขอองค์ชายไว้ชีวิตเขาด้วย
ท่านแม่ทัพ ทำไมท่านไม่ยอมแพ้ไต้อ๋อง
ไปหุบปาก
ท่านแม่ทัพ ท่านทำให้ข้าที่ติดตามท่านมา20 ปีต้องผิดหวังแล้ว องค์ชายรีบไปเถอะ องค์ชายถ้าไม่รีบไปจะไม่ทันแล้วจริงๆ
เร่งด่วนขนาดนี้เชียวเหรอ
โอ้เร็วเข้าองค์ชายรีบไปขึ้นรถเถอะ
ข้าไม่เชื่อว่าโกเจี้ยจะทำอะไรกับข้าหรอกนะ
โถ่เอ้ยถ้าเขามาจริงทุกอย่างก็สายไปแล้วองค์ชายองค์ชายถ้าท่านเป็นอะไรไปท่านจะให้ข้ารายงานกับไต้อ๋องยังไงรีบขึ้นรถเถอะ เล้งกูฝูทูลขอโทษตาย
ผู้ชายล่ะ คู่เฉิง
พระเจ้าค่ะ
ดูสิว่าผู้ชาย หนีไปหรือยัง
พระเจ้าค่ะ
องค์ชาย ท่านอามาตย์สั่งให้ข้าจับท่านขังไว้
ผู้ชายทำผิดอะไรอีกหรือ
โปรดให้อภัยกงสุสงไม่ทราบ
ไต้อ๋อง
โอ้ไต้อ๋อง
ไต้อ๋องไม่น่าด่วนจากไปเร็วแบบนี้เลยไต้อ๋อง
ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง
ไต้อ๋อง
ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง
ไต้อ๋อง ทำไมถึงทิ้งพวกเราไป
ไต้อ๋อง
แล้วพวกเราจะทำยังไง
ต่อไปแคว้นเย่จะเป็นยังไง
ไต้อ๋อง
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 ยามวิกฤตเช่นนี้ด้วย
ไต้อ๋อง
ใต้เท้าทุกท่าน ลุกขึ้นเถอะ พวกเรายังต้องปรึกษาหารือเรื่องการบ้านการเมือง ใต้เท้าทุกท่าน ตอนที่แคว้นเย่ ตกอยู่ในวิกฤตไต้อ๋องจากไป แต่แคว้นเย่จะขาดผู้นำไม่ได้ เวลานี้ พวกเราควรจะทำยังไงกันดี
แล้วท่านแม่ทัพคิดยังไงล่ะ
ข้าคิดว่า ควรรีบแต่งตั้งอ๋ององค์ใหม่
ข้าน้อยสนับสนุนท่านแม่ทัพเป็นอ๋อง
พูดแล้วไหล
เจ้า
โมบูเย่
ทุกท่านทุกท่าน เวลานี้สถานการณ์ขับขันพวกเราจะวุ่นวายกันเองท่านแม่ทัพท่านเห็นว่า จะแต่งตั้งใครเป็นอ๋ององค์ใหม่ดี
ตำแหน่งอ๋องใหม่ ต้องเป็นองค์ชายโกเจียนเพียงคนเดียว
ทั้งปลดทั้งแต่งตั้งอาศัยปากเจ้าคนเดียว สือไม้ องค์ชายเป็นผู้ทรงศักดิ์จะให้เจ้าหยอกล้อเช่นนี้ได้ยังไง ข้า
นี่เฮ้ย เฮ้ยเจ้ากลับมาไปเรียกกงสุนสงมาให้ข้า เฮ้ยเจ้าอย่าตายหรือไงอ่ะ กงสุนสง กงสุนสงจะจับข้าขังไว้ที่นี่ทำไมไม่มาดูข้า อำมาตย์อู ท่านมายุติธรรมต่อฟูชาย องค์ชายเลยจะใส่ร้ายป้ายสีข้า ร้อยข้าออกไปแล้วเราจะได้เห็นดีกัน องค์ชายเลย
องค์ชาย
อ๋อ ท่านเสนา ข้างนอกเกิดเรื่องอะไรกันแน่ดิอำมาตย์อูทำไมถึงทำกับข้าแบบนี้ไต่อ๋องรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
องค์ชาย ท่านยังไม่รู้เรื่อง จับท่านขังไว้ในคุก เป็นเจตนาของไต้อ๋อง
แล้วเสด็จพี่ข้าล่ะ เสด็จพี่ของข้าไม่รู้ว่าข้าถูกจับขัง ทำไมผ่านไปหลายวันแล้วยังไม่มาช่วยข้าเลย
ว่าจะออกไปก่อน องค์ชาย องค์ชาย มีอยู่เรื่องหนึ่ง ข้าจำเป็นต้องบอกท่าน ฮะ
อ๋อ
เสด็จพี่ของท่าน เขาไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว
莫不耶。
นั่งไม่สบาย นั่งแล้วจะตัวสั่นเหมือนนั่งบนพื้นน้ำแข็ง ยากจะคาดเดาได้ว่าข้างนอกเป็นภูเขาหรือเป็นกับดัก และไม่รู้ว่า ข้าจะฟื้นฟูแคว้นเย่ได้หรือไม่ ยิ่งไม่รู้ว่า แคว้นเย่จะพังพินาศในมือข้าหรือเปล่า
ไต้อ๋องคิดยาวไกลเช่นนี้แสดงว่าเป็นอ๋องที่ดี ไต้อ๋องจะต้องทำให้แคว้นเย่ที่อ่อนแอ กลายเป็นแคว้นที่แข็งแกร่ง หม่อมฉันอยากเสนอว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องในครอบครัวไม่ควรที่จะ
กระพือไปทั่วใช่ไหม ต้องขึ้นครองราชย์อย่างเงียบๆ
ยินดีไต้อ๋องขึ้นครองราชย์ขอให้ไต้อ๋องทรงพระเจริญ
ยินดีไต้อ๋องขึ้นครองราชย์ขอให้ไต้อ๋องทรงพระเจริญ
อันที่จริงข้าควรไว้ทุก3 ปีแต่บ้านเมืองวิกฤต ข้าทำตามลิขิตสวรรค์สืบทอดราชบัลลังก์หวังว่า แคว้นเย่ของพวกเราเจริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่เท้าทุกท่าน เชิญลุกขึ้น
ขอพระทัย
ซื้อไม่ ทำไมไม่มาประชุมล่ะ
ไต้อ๋อง สือไม่ส่งคืนตราแม่ทัพ
ส่งตราขึ้นมา
พระเจ้าค่ะ
ตราแม่ทัพเนี่ย เหล่าขุนพลยอมติดตามสือม่ายอย่างสุดชีวิต สาเหตุ ก็
ใต้เท้า ฟั่นหลี มีเรื่องขอร้องท่านแล้ว
จะวางใจเถอะ ข้าจะเสนอเจ้ากับไต้อ๋องอย่างแน่นอน
ใต้เท้าเข้าใจผิด คอของฟั่นหลีไม่ใช่เพื่อตัวเอง
และเพื่อใคร
เหวินจ้ง
นี่เจ้าพูดถึงราชทูตแคว้นฉูใช่ไหม
ใช่แล้ว อ๋องชูส่งคนมาจับเขาไปลงโทษคนที่บ้านของเขาถูกเนรเทศหมดแล้ว ฟั่นหลีเป็นห่วงว่าถ้าเขากลับไปเกรงว่าจะไม่รอด
แต่คิดจะปกป้องเขาเกี่ยวข้องถึงความสัมพันธ์ทั้งสองแคว้นต้องให้ไต้อ๋องตัดสิน
ใช่สิ เวลานี้ มีเพียงอ๋องเย่ที่ช่วยเขาได้
ก็ทำตามข้อเสนอขุนพลหลินกูฝูเถอะ
รับด้วยเกล้า
ไต้อ๋อง กระหม่อม ยังมีอีกเรื่องจะกราบทูล
พูดมา
เจ้าหน้าที่ที่อ๋องชูส่งมา จับตัวราชทูตชูหวนจ้งไป
ราชทูตชูหวนจ้งเป็นคนบาปของแคว้นชูอ๋องชูจับ เขาก็สมควรอยู่แล้ว
ไต้อ๋อง กระหม่อมทูลขอท่านอ๋องช่วยราชทูตชูหวนจ้งด้วย
ไต้อ๋อง ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เฮาจิน เจ้าให้ข้าช่วยเหวินจ้งเจ้า มีเหตุผลอะไร
เป็นเพราะกระหม่อมติดหนี้บุญคุณใหญ่หลวง
ติดหนี้บุญคุณของเหวินจ้ง
ไม่ กระหม่อมติดหนี้บุญคุณของเพื่อน เว่นจ้งฟั่นหลี
ฟั่นหลี เขาเป็นใคร
เป็นอดีตอ๋อง ตอนแต่งตั้งอ๋ององค์ใหม่ก็คือ ฟั่นหลีช่วยชี้แนะแก่กระหม่อม มั่วปู้เย่ก่อการกบฏตอนที่คิดร้ายกับพระมเหสีและองค์ชายหยี่หยี ก็เป็นฟั่นหลีที่ช่วยส่งข่าวมาบอกกระหม่อมให้กระหม่อมรีบไปช่วยเหลือ
เอาละเอาละเอาละเฮาจิน ข้าจะไม่ลืม เรื่องของบ้านเมือง เพราะเห็นแก่เรื่องส่วนตัวหรอก
ไต้อ๋อง
ไต้อ๋อง เวลานี้เหวินจ้งเป็นนักโทษของแคว้นฉู่หากพวกเราช่วยเหวินจ้งจะทำให้เย่และฉู่เป็นศัตรูต่อกันได้
ท่านแม่ทัพ ราชทูตเหวินจงกลายเป็นนักโทษแคว้นฉูได้ยังไงกันน่ะ
ทหารฉู่20,000พ่ายแพ้ย่อยยับ
เขามาแคว้นเย่เพราะเหตุใด
มาถ่ายทอดเจตจำนงร่วมมือต่อต้านแคว้นอูของอ๋องฉู่
งั้นแคว้นเย่ของเราปฏิบัติต่อเขายังไงไต้อ๋อง สือมากับยายยง กักขังบริเวณเขา
ซื้อไม้กับยายยง เป็นตัวแทนข้าไม่ได้ เอาจิต
พระเจ้าค่ะ
พูดต่อไป
หากเจ้าแคว้นเย่ของเรายอมรับความช่วยเหลือที่ราชทูตชูเหวินจงมีต่อพวกเราประกาศใช้นโยบายที่เย่กับชูร่วมมือต่อต้านแคว้นอูก็สามารถเอาชนะทัพอู50,000ที่ประชิดชายแดนได้อย่าลืมสิว่าเหวินจงเป็นใครเขาเป็นราชทูตของแคว้นชูเป็นผู้มีพระคุณของแคว้นเย่ แต่แคว้นของเรากลับเห็นเขาเป็นศัตรูคุกคามแคว้นเราเอง
เฮาจิน คำพูดของเจ้าข้าฟังไม่เข้าใจ แม่ทัพใหญ่ ข้าอยากจะถามเจ้าหน่อย เฮาจินฟั่นหลียังมีเหวินจ้งมิตรภาพระหว่างพวกเขารวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเย่กับชูอันไหนหนักอันไหนเบา
ท่านอ๋อง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ